วิธีทำรูปกอดแมวตัวใหญ่แบบนี้ ง่ายๆ ฟรีๆ ใครอยากได้ภาพสุด cute แบบกอดแมวยักษ์เหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซี มาดูวิธีทำกันเลย เข้า Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า Gemini เพื่อค้นหาเว็บ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บ Gemini เมื่อเข้าเว็บแล้วให้กดที่ไอคอนรูปบวก มุมล่างซ้าย แล้วคลิก อัปโหลดไฟล์ เพื่อเลือกรูปของคุณและน้องแมวของคุณ จากนั้นให้นำข้อความคำสั่งด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความ จากนั้นคลิกจุด สาม จุด แล้วเลือกคำว่า รูปภาพ แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ เอ ไอ สักครู่ แล้วคุณจะได้ภาพกอดแมวยักษ์สุดน่ารัก เหมือนอยู่ในโลกเทพนิยาย วิธีเซฟรูปภาพ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่รูป จะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รูปกอดแมวตัวใหญ่ น่ารัก อบอุ่น เหมาะลงโปรไฟล์ หรือโพสต์เรียกไลค์สุดๆ ถ้าชอบ trick ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วแท็กเพื่อนมาทำภาพกอดแมวแฟนตาซีด้วยกัน
ฝากติดตาม JTN Official ทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ